นะคะ ก็คือจะแตกต่างจากชนชาติอื่นอย่างชัดเจนค่ะ ต่อมาเราก็คือจะมาในส่วนของชนชาติอาชางค่ะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งชนชาติที่อาศัยอยู่ในแคว้นเต๋อหงนะคะ นี่ชาวอาชาง
和未婚的
ผ้าขาวม้าหรือสายคาดเอวของเขานะคะ ลวดลายของนะคะ
下着短裙，也会带银项圈、
ใครรู้ว่าชาวอาชังภาษาไทยเขาเรียกว่าชนชาติอะไรบอกกันด้วย
银手镯等饰。上半身传统服饰是浅色对襟上衣，
อ่า
下着深色裤子，
ก็เขาก็สีสันของกระโปรงอ่ะสวยงามมากเลยค่ะ
腰系绣花围裙，胯
แล้วก็เครื่องประดับอ่ะก็จะมีเป็นคล้ายๆกับพุ่มอ่ะพุ่มเป็นสีๆนะคะ
胯面上插花。阿昌
แล้วก็จะมี
族过去住在坝区或坝山区，
เอ่อเครื่องเงินค่ะ
清代部解决了服装水源充足的地方。
อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าชุด ชุดในชีวิตประจำวัน แต่อันนี้เป็นว่าก็คือจะเป็นชุดเต็มยศของเขานะคะ
新中国成立前，阿昌族人民的生活较苦，
อันนี้ก็คือจะเป็นลวดลายผ้าต่างๆของชาวอาชางค่ะ
大多数人住茅草竹木为屋角，篱笆糊泥为墙。
อาชางหรือว่าอาข่างหรือเปล่าเพื่อนๆใช่ชนชาติอาข่างปะคะ
典型的阿昌族村房是一房两将两纵相
ถ้าไม่ใช่ขอขออภัยด้วยนะคะ
一独高一个。
นี่ก็ จะเป็นเครื่องประดับของชาวอาชางค่ะ
有许多
ก็ทำจากเงินเช่นกันนะคะ ก็จะมีกำไลตุ้มหู กำไลลักษณะกำไลของชาวอาชาง อันนี้ก็เป็นตุ้มหูปะคะยาวๆ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ในการทำมาหากินของเขาหรือว่า อ๋อ น่าจะเป็นเครื่อง เครื่องไม้เครื่องมือในการทำเครื่องเงินของเขาค่ะ
就接受。
นี่ก็คือเป็นวิธีในการทำ อีโต้ อีโต้ของชาวอาข่างค่ะ
但是唱却换山歌抒情，
นะมีการมีวิวัฒนาการของการตีเหล็กนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูชีวิตความเป็นอยู่อุปกรณ์เอ่อเครื่องใช้ไม้สอยในชีวิตประจำวันของเขานะคะ ก็จะเป็นเอ่อ เกษตรกรรม มีการปลูกชา มีการปลูกข้าวนะคะ มีการทำหัตถกรรมเอ่อจักสานการทอผ้าค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนเหมือนเป้ค่ะ เหมือนเป้สะพายนะคะ ก็จะใช้ไม้ไผ่เหมือนกัน อันนั้นน่าจะเป็นแบบ ใส่อะไรอะเหยียนปลาทง อ๋อ เป็น เป็นกระบอกใส่เกลือค่ะ ว้าว อันนี้น่าน่าสนใจมากเลยเพื่อนๆ ก็คือจะเป็นเหมือนที่ใส่จิ๋วด้วยปะตุ๋ยจิ๋ว ใส่ ใส่เหล้าค่ะ อ่า อุปกรณ์ในสมัยโบราณของเขานะคะ สวยงาม เป็นธนูค่ะ มีธนูส่วนของย่ามค่ะ กระเป๋าย่ามนะคะ สีสันสดใส มีการประดับ เอ่อ กระดิ่งแล้วก็ หอยค่ะ ในส่วนของสองของสร้อยคอก็จะมีเป็นแบบลูกปัดนะคะ แล้วก็คือจะเป็น เอ่อ เครื่องเงินค่ะ ในเครื่องประดับเอวนะคะ